ครับอันนี้เป็นมิกเซอร์ที่ใส่ครับ สามารถบลูทูธได้ครับเล่น ยู เอส บี เล่นแฟลชได้เลยครับ
บ่ได้ต่อฮอดสาย
บริต่อสายงานครับ
เอา
อันนี้มี อี คิว มี cross ครับ แล้วก็ power ครับ power ครับกลางเป็นของท่าดาครับครับเบสเป็นของ เอ็น ที อี นะครับ ครับผม ส่วนตัวลำโพงกับสิบแปดนิ้วครับผมตะแกรงปั๊มครับ ดอกโคหล่อพันสองร้อยวัตต์ครับ ส่วนเสียงกลางแหลมกับเป็นอเมซอนครับผมความดอกครับความเลือกเลือกออกจากโรงงานน็อตซาวด์นะครับ อันนี้เป็นด้านหลังครับ เขาใช้ระบบสายไว้ครับต่อเส้นเดียวดังเลยครับ ดอกลำโพงเบสต้องใช้ด้านหลังนะครับป้องกันน้ำเข้าดอกครับผม
ตั้งนะโมสามจบ ต่อด้วยคาถาบูชาหลวงพ่อ นิมนต์เหรียญชนะจนขึ้นคอสมเลดพันล้านที่ข้อมือขวา ปัดเป่าความจนวอนพ่อช่วยดลให้คนเมตตา ให้ลูกได้รวยกับเขาบ้างนะ ให้สมคำว่าศิษย์หลวงพ่อรวย ฝากใจโซโซให้วัดตะโกแผ่บุญบันดาล สิ่งที่เคยตินแค่คิด